นี่ครับว่าการตกกระพงมันยากง่ายยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ
แล้วก็ดึงขึ้นเหรอ
ค่อยๆโศกเบาๆลงไปให้ถึงพื้น นะครับ ครับปลาไม่กินเหยื่อนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่คนเป็นที่คันนะครับ เหยื่อก็เหมือนกัน
อุ้ยเมื่อกี้กินแล้ว
กินแล้วแต่ไม่มีตัวนะครับเอามาแล้วครับ
ตายแล้ว
มาแล้วครับ จิกกระพงครับโอ้โหกระโดดโชว์ตัวเห็นเห็น มาทำไปได้ ไม่ต้องร้องเรียกตัวช่วยครับเอาขึ้นมาเลยครับ เอาขึ้นมาเลยครับตากล้องจะตกน้ำแล้วครับ สาวขึ้นมาสั้นๆหน่อยครับแล้วยกวืดเลยครับหนึ่งสองวืด สาวสั้นๆนิดนึงครับ อ้าวครับปลาน็อกไปแล้วครับโดนกับ ไม้คานนะครับหน้าแปด ตอนนี้นะครับติดอุปสรรคนะครับ คอยดูกันนะครับว่าเธอจะเอาขึ้นมาได้หรือไม่
ขึ้นได้
เอานะครับติดตะปูอยู่นะครับ
โอ้กูสงสารมึงจังเลยอย่าเพิ่งดิ้นดิ อย่าเพิ่งดิ้น
เอานะครับขอตัวช่วยไหมครับ เนี่ย หมุนปิดตรงนั้นเข้าไปหน่อย
อันนี้เหรอ
ลง ลงเน็ต ตก
อ้าวครับยกขึ้นมาครับอ้าวลอยขึ้นมาแล้วครับนี่คือการจิกกระพงนะครับของนางสาวหนุ่ย นะครับดูปลานะครับจิกกินกินเบ็ดติดปากเห็นเห็นนะครับ ขอบคุณครับลากันไปด้วยภาพนี้ครับผม